ค่อยๆทานนะคะ ดื่มน้ำหน่อยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ
นี่ ตอนคุณพ่ออาการไม่ดีมัวไปมุดหัวอยู่ที่ไหน
ฉันก็ไปซื้อของมาทำอาหารให้คุณเศกทานไง คิดว่าฉันไปไหนมาหรอคะ
จะไปรู้คุณเหรอคะคุณแพตตี้
นี่คุณ
นี่ ในสุคุณแพท พอสักทีเถอะ คุณแพทเดี๋ยวผมขอคุยธุระกับยายสุเขาหน่อย
คุยตรงนี้เลยค่ะ หรือมีเรื่องอะไรที่แพทไม่ควรรู้เหรอคะ
นั่นน่ะสิคะคุณพ่อไม่ได้มีความลับอะไรซะหน่อยคุยตรงนี้แหละค่ะคุณแพตตี้เขาจะได้รับรู้ไปด้วย
แล้วแกรู้หรือว่าพ่อจะคุยอะไรกับแก
รู้สิคะ พยาบาลบอกสู่แล้วค่ะว่าคุณพ่อเจอตัวพี่ดิ่งแล้ว สู่ก็เลยไปตามตัวพี่ดิ่งที่บ้านพักชายทะเลให้กลับบ้านไงค่ะ
เหรอคะ ดีใจด้วยนะคะคุณเศก
ค่ะเดี๋ยวคุณแพตตี้จะได้ดีใจไปมากกว่านี้แน่ค่ะเพราะว่าพี่ดิ่งกำลังจะกลับบ้าน น่าจะใกล้ถึงแล้วด้วยค่ะ ไปแล้ว เป็นอะไรไปคะ อยู่ๆมือไม้มันถึงได้อ่อนแรงกระทันหันแบบนี้
นั่นสิครับเป็นอะไรหรือเปล่าคุณแพท
เปล่าค่ะ พอดีว่าช้อนมันลื่นนะคะ ดีจังเลยนะคะ ที่คุณดิ่งกลับบ้านมาได้ทันเวลา จะได้มาแสดงความยินดีกับฉันแล้วก็คุณเศก ที่จะจดทะเบียนสมรสกันพรุ่งนี้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวสู่กับพี่ดิ่งเนี่ย จะได้ร่วมฉลองความยินดีคุณแพตตี้อย่างเอิกเกริกแน่นอนค่ะ อุ๊ย ตายแล้วคุณพ่อ พี่ดิ่งน่าจะมาถึงแล้วนะคะเนี่ย มาถึงเร็วทันใจดีจังเลยนะคะ
BUGABOO INTER